นี่ไม่ตกไปเลยเนี่ย
โอ้โหตกไปนี่หนักเลยนะ แกยังมีสตินะ แกประคองมาได้อะ
นิดเดียวแกด้วย เอาพี่
ครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วยถ้าลองมันตรงๆหน่อยก็ยังพ้อไปหลุดหลุดไปได้เออ
โอ ไปได้เออตั้งคิดจะไปเลยแล้วอ่ะ
เออแต่ตอนนี้มันโค้งมันเอาไม่ได้แล้ว
มันโค้นก่อนอ่ะมันโค่นก่อนอ่ะ
โค้งใช่มันหักศอกเลยตรงนั้น
อืม มาจากนู่นจะไปไอ้สันติคาม
ครับ
จะเอาปูนไปส่งตำรวจไปส่งสันติคาม
ครับ
แล้ว พอวิ่งมาเนี่ยพอจะเลี้ยว มาเบรกดูมันเบรก เบรกแล้วมันเบรกไม่อยู่
ครับ
พอเบรกไม่อยู่
ไปทางนี้ได้ป่ะพี่
เอ้ยจะทำไงวะเนี่ยเบรกไม่อยู่เลย
ตอนนี้ได้ฮะ
ครับ
ก็ค่อยประคองลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันมาแรงนะมันมันเบรกไม่อยู่รถมันหนักอ่ะหกคิวอ่ะ
ครับ ครับผมลุง
เออ ก็เลย หักเข้านี่เลยก็บอกเรียกบอกเขาว่ารถเบรกแตกรถเบรกแตกหลบแล้วรถเบรกแตกบอก
ครับ
ก็เลี้ยวไปปุ๊บมันก็ กระโดดปุ๊บ
ลุงได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหมครับ
เจ็บโคนขานิดหน่อยนึงแล้วก็แขน
ครับแล้วก็ที่มือนิดนึงเนาะ โอเคครับลุงใจไหมครับทีทีแรก
ตกใจตกใจเราต้องประคองไม่ใช่ว่าตกใจแล้วจะไป จะไปกลัวเลยไม่ได้อ่ะ
ครับผม
มันต้องมันต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะ มันต้องแก้ปัญหา โอ้ถ้าไม่แก้ปัญหาโอ้โห
ถ้าลงไปในหลุมอะเรื่องใหญ่เลยลุง
โอ้ยลงไปในหลุมเลยเรียบร้อยเลย
ครับ
มันหนักมันไม่จุก มันตกสามสิบตันน่ะ ทั้งปูนทั้ง รถ
ครับ ครับ